พ่อไม่มีอะไรจะให้นะ แกบอกว่าเรียนให้เยอะ ดูแลตัวเองให้ได้ ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อกับแม่ ไปโรงเรียนกลับมาไม่เข้าใจภาษานะพ่อแม่ช่วยไม่ได้เลย การบ้านนี่คือเหมือนพี่สอนน้องอะอาศัยเรียนกันแบบนี้จริง ๆ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่าง หนูจะเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดอะค่ะ จะศึกษาลึกซึ้งไปเลย เอาจริงๆนะโรงเรียนสอนภาษาเขารับวุฒิป.ตรีขึ้น ซึ่งวุฒิเราไม่ถึง หนูก็คุยกับเจ้าของบริษัทอะนะ เราก็บอกเขาว่าฉันไม่มีวุฒิป.ตรีแต่ฉันคิดว่าฉันมีความสามารถขอลองได้ไหมภาษาอังกฤษฉันน่ะไม่ได้เก่งมาก อาจจะสำเนียงไม่เป๊ะ แต่ฉันสื่อสารและฉันขายคอร์สได้ แล้วไปขายงานวันแรก เราก็มีข้อมูล background ของบริษัทเขาบริษัทนี้ทำเกี่ยวกับด้านนี้นะเจ้าของเป็นประเทศนี้เรามั่นใจว่าไงเราต้องได้เจอเขาอยู่แล้ว ตอนแรกอะนะเขาน่าจะไม่เอาแล้วด้วยซ้ำพอจบ present เสร็จอะไรเสร็จหนูก็เลยขอบคุณเขาเป็นภาษาบ้านเขาอะค่ะ ขอบคุณนะที่ให้โอกาสฉันเข้ามา present งาน หลังจากนั้นเขาก็หันมามอง เขาก็เลยบอกว่าเขาจะจ่ายคอร์สนี้เลย จ่ายเต็ม คิดในใจ อ้าวทำไงดีก็ได้บอกว่า โอเค ขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวฉันถึงออฟฟิศแล้ว เดี๋ยวฉันจะส่งรายละเอียดกลับมาให้ เป็นงานขายครั้งแรก แล้วออก present ครั้งแรก โดยที่เรายังไม่เคยตามใครไปดูงานเลย เราออกลองเองด้วยตัวเองอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเราก็รู้แล้วอะแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว แล้วทุกบริษัทก่อนที่จะไป ก็คือจะไม่เสียเวลาในการที่แบบไป present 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 อย่างเดียวอะเราไม่เน้นจำนวนในการออก แต่เราเน้นในการเก็บรายละเอียด คือทุกอันที่ออกคือมั่นใจ 90%ว่าเราต้องได้ คือถ้าไม่มั่นใจ 90 คือหนูไม่ไป